เอยโย hello guys what's up dude สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมต้นไม้ แล้วก็อยู่กับเกมขุดแร่อีกแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคน ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาที่เกาะใหม่ นี่เลยครับ เกาะน้ำแข็ง หรือแล้วแต่คนเรียกเลยครับ เกาะหิมะ เกาะอะไรก็ได้ ก็สำหรับวิธีในการมานะทุกคน ให้เรานะครับ นี่ไปที่ท่าเรือครับท่าเรือของเกาะแมกมา อันนี้นะครับผมต้องบอกว่าผมเนี่ยขอสอนผู้เล่นเก่าก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะสอนผู้เล่นใหม่ทีหลังนะ อ่ะโอเคสำหรับใครนะครับที่เป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับมาที่ท่าเรือเกาะอ่าแมกมาหรือว่าเกาะภูเขาไฟเนาะ อ่ะพอเรามาเสร็จปุ๊บปกติเนี่ยมันจะมีตัวเดียวใช่ไหมครับ ก็คือ Ferryman แต่ตอนเนี้ยมันมี เอ็น พี ซี เพิ่มมาใหม่หนึ่งตัวครับ ก็คือ Arctic Traveler ก็ให้ทุกคนนะครับรับ quest กับมัน พอรับ quest เสร็จปุ๊บก็ให้ทุกคนนะครับ นี่กดหน้านี้ขึ้นมา แล้วก็ไปที่พลั่วครับ อ่ะแล้วก็กดที่อันนี้ นี่กดใช้อันนี้นะ Dragon Flame พอเราใช้เสร็จปุ๊บก็ให้เราเนี่ยมาคุยกับมันครับ ทีนี้ภารกิจก็เสร็จแล้วทุกคน แค่นี้เลยครับ แค่นี้เลย เนี่ยพอภารกิจเสร็จใช่ไหม ทุกคนก็คุยกับมัน อ่ะทีนี้นะครับมันก็จะพาเราเนี่ยไปที่เกาะน้ำแข็งเรียบร้อย จบจบแค่นี้เลยครับ <laughs> อันนี้สำหรับผู้เล่นเก่าเนาะ ก็แค่นี้เลยทุกคนไม่มีอะไรเลยครับ อ่ะแต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่แรกเลยแล้วกันว่าอ่าตั้งแต่เกาะภูเขาไฟเลยนะครับ ว่าไอ้ภูเขาไฟเนี่ยมันไปยังไง แล้วมาเกาะน้ำแข็งเนี่ยมายังไงเนาะ อ่ะโอเคสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เราต้องไปเริ่มกันที่ Sunset Beach อ่ะก็ให้ทุกคนนะครับมาที่เขต Sunset Beach แล้วก็ให้เราเนี่ยขึ้นไปบนประภาคารครับ อ่ะเดินขึ้นไปเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งทุกคน อ่ะผมก็จะไม่ตัดทิ้งนะ อ่ะพอเดินขึ้นมาปุ๊บ ปีนบันไดมา อ่ะโอเค เราก็กดรับ quest กับไอตัวนี้ครับ ทีนี้มันให้เราทำอะไร มันให้เรานะครับไปหาลูมินัมมาให้มัน ซึ่งลูมินัมเนี่ยก็ drop ได้จาก Sunset Beach เนี่ยแหละครับ อ่ะลงไปแล้วก็ขุดได้เลยนะ อ่ะแล้วก็จะมีเขตหนึ่งครับ ก็คือถ้ำ ในถ้ำเนี่ยสองโถงเนี่ยหาได้ทั้งคู่เลย ก็อ่าสำหรับใครนะครับที่มีลูมินัมอยู่ในตัวอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องไปขุดใหม่นะทุกคน เราก็แค่ search หาครับ อ่ะแล้วเราก็ถือไว้ ปุ๊บ นี่พอเราถือไว้แล้วใช่ไหมทุกคนก็ ให้เราเนี่ย คุยกับมันครับ อ่ะแค่นี้เลยนะทุกคนแล้วภารกิจเนี่ยก็จะเสร็จแล้วครับ อ่ะทีนี้เราไปดูในถ้ำกันนิดนึง เนี่ยครับในถ้ำก็ เป็นถ้ำนี้เลย มันจะอยู่ทั้งโถงหนึ่งแล้วก็โถงสองเลยนะครับ ถ้ำนี้เนี่ยยังไงผู้เล่นใหม่หาเจอแน่นอนครับเพราะว่ามันอยู่ในเขตแบบ จุดแรกๆของเกมเลยเนาะ อ่ะแล้วก็หลังจากที่ทุกคนนะครับเอาลูมินัมไปให้มันละ ภารกิจเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมให้ทุกคนนะครับมาที่ Fortune River อ่ะแล้วเราก็ เดินมาที่ท่าเรือครับ เราจะเจอกับ Ferryman ก็ให้เราเนี่ย คุยกับมันครับ ปุ๊บ อ่ะทีนี้เขาก็จะพาเราเนี่ยไปที่เกาะภูเขาไฟ อ่ะแค่นี้เลยทุกคน อ่ะแล้วพอทุกคนนะครับอยากไปเกาะน้ำแข็งใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวผมจะ พาไปซื้อ อ่าที่ขุดครับ นี่ที่ขุดอันนี้นะ ก็เดินตามผมมาได้เลยออกจากท่าเรือเนี่ยเลี้ยวซ้ายครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมี quest อะไรใหม่อ่ะ เฮ้ยมันมี quest ใหม่มาด้วยว่ะ เออไม่แน่ใจนะทุกคนว่า มันมีตั้งแต่อัพที่แล้วหรือเพิ่งมาตอนอัพนี้นะ อ่ะพอเดินมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะเจอกับทางเข้า ก็เข้าไปซื้อข้างในได้เลยนะ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยสงสัยว่าตัวเองเดินแมกมาอ่าเดินบนแมกมาไม่ได้นะ ให้ทุกคนนะครับ ไปหานี้ นี่ไปหาไฟโอปอครับเอามาให้มันเนาะ ก็เหมือนกับ quest ลูมินัมเลยทุกคนถือไว้แล้วก็เอามาให้มัน อ่ะก็หาได้จากหมู่บ้านนู้นเนาะ อ่ะโอเคทีนี้นะครับเราก็ เข้าเรื่องต่อ ก็คือเดินตรงไปเรื่อยๆครับ โอเคทีนี้นะครับพอเราเดินมาถึงแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับเลี้ยวขวาตรงนี้ นี่เลยครับมันจะมีเซตที่ขุดอยู่เป็นเซตที่ขุดลาวา อ่ะก็ให้ทุกคนเนี่ยซื้อนี้มานะ พอซื้อเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับก็ให้เราเนี่ยกลับไปที่ท่าเรือ โอเคพอทุกคนนะครับมาถึงท่าเรือเรียบร้อยละ ก็ให้เราเนี่ย คุยกับไอ้ตัวนี้เพื่อรับ quest ใช่ไหมแล้วก็คุยอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าทุกคนใส่อันนี้อยู่แล้ว อ่ะทีนี้ มันก็เสร็จแล้วครับเรียบร้อยภารกิจทุกคนก็กด yes ได้เลย มันก็จะพาเรานะครับมาส่งแค่นี้เลยทุกคน ง่ายๆแค่นี้เลยนะไม่ได้มีอะไรครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้ว มีแค่นี้แหละ <laughs> โอเคครับทุกคนก็ถ้าทุกคนนะครับชอบคลิปนี้ หรือว่ามองว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย